สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ปรองดองหรือปราบดะกันแน่ ท่านผู้ชมครับ ข้อความตอนหนึ่งที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี อ่านจากจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของตัวเองเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2553 หลังเหตุการณ์เดือนเมษาพฤษภาคมที่ผ่านมามีว่า วันนี้ประเทศไทยต้องเดินหน้า แต่ความโกรธความเครียดแค้นและความชิงชัง ไม่สามารถสร้างอนาคตให้ประเทศไทยและลูกหลานไทยได้ ถึงเวลาที่เราจะปรองดองเพื่อปฏิรูปประเทศไทย รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อปกป้องสถาบันหลักของชาติ สร้างความเสมอภาค สื่อสารถึงกันอย่างสร้างสรรค์ ค้นหาและยอมรับความจริง โดยมีการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยมีประสิทธิภาพและโปร่งใส ข้อความข้างต้นนี้ฟังเผินๆก็ดูเหมือนเท่และจริงใจ ถ้ามันเป็นตอนหนึ่งของบทละครน้ำเน่าหลังข่าว ก็คงจะถูกใจพ่อยกแม่ยกอยู่มากทีเดียว แต่น่าเสียดายที่มันไม่ใช่บทละคร แต่เป็นชีวิตจริง ชีวิตจริงที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ อยู่ตรงศูนย์กลางของความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างคนในชาติ ชีวิตจริงที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นตัวการสำคัญที่สั่งทหารออกมาสลายการชุมนุมของประชาชน จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง 92 คน บาดเจ็บอีก 2,000 คน ชีวิตจริงที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยังไม่เคยได้แสดงสีหน้าท่าทางเศร้าสลดเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประชาชนคนไทยไม่เคยได้เห็นแม้แต่แววตาที่อ่อนโยน หรือสำนึกผิดเพื่อแสดงความรับผิดชอบในความสูญเสียที่เกิดขึ้น แต่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยังมีแก่ใจที่จะมาเรียกร้องขอความปรองดอง ราวกับว่าตัวเองเป็นพระเอก ที่มีแต่ความกล้าหาญเสียสละ และมีคุณธรรม ทั้งที่เพิ่งเห็นคนไทยถูกยิงตายเกือบ100 ศพไปหยกๆเพียงแค่ประโยคที่ว่าความโกรธความเครียดแค้นและความชิงชัง ไม่สามารถสร้างอนาคต ได้ให้ประเทศไทยและลูกหลานไทยได้ ก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่านายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ถมน้ำลายรดฟ้าแล้ว ก็สอช.หรือศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้งมากับมือไม่ใช่หรือ ที่ใช้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ปลุกระดมให้ประชาชนรุมกันเกลียดชังผู้ชุมนุมนปช.
ผู้ชุมนุมเสื้อแดงพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ไม่เว้นแม้แต่พรรคเพื่อไทยที่เป็นคู่แข่งทางการเมืองกับพรรคของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสาดใส่กระโหมกระพือข้อกล่าวหาว่าฝ่ายตรงข้าม เป็นผู้ก่อการร้ายและล้มเจ้า ประโยคต่อมาที่ว่า ถึงเวลาที่เราจะปรองดองเพื่อปฏิรูปประเทศไทยนั้น เห็นได้ชัดว่าเป็นคนพูดอย่างทำอย่าง แบบว่าฉากหน้าปรองดองฉากหลังก็ปราบดะอย่างที่เห็นกันอยู่ แกนนำนปชและกาดนปชตามต่างจังหวัดถูกตามเก็บตามจับ ราวกับเป็นอาชญากร ในขณะที่ใช้ DSI ไล่ล่ากลุ่มนปชระดับคนสำคัญมาขังคุกกันระนาว นักธุรกิจพ่อค้าที่ถูกสงสัยว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยง ให้กับเสื้อแดงรวมทั้งนักการเมืองในพรรคเพื่อไทย ถูกขึ้นบัญชีดำอายัดบัญชีธนาคารสกัดกั้นการทำธุรกรรม ส่วนการ ปฏิรูปคำว่าปฏิรูปประเทศไทยนั้น นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็คงจะหมายความว่า เมื่อได้กำจัดกวาดล้างคู่ต่อสู้ทางการเมืองของตนสิ้นจนสิ้นซากแล้ว เมื่อนั้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็คงจะได้กำชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้วกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกใช่หรือไม่ ถามหน่อยเถอะครับว่า จะปรองดองจะปฏิรูปกันอย่างไร จนป่านนี้ยังไม่ยอมยกเลิกพรกฉุกเฉิน จนป่านนี้ยังไม่ยอมปล่อยหรือแม้แต่จะให้ประกันตัวคนเสื้อแดงจำนวนหลายร้อยคน ที่ทำท่าจะถูกขังลืม และจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ยินแม้แต่คำว่าขอโทษ ปรองดองปฏิรูปแบบนี้ ไม่ช้าคนไทยก็คงได้ฆ่ากันตายหมดทั้งประเทศ เพียงเพื่อให้คนบางคนได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินไปนานๆถามจริงๆเถอะอย่างนี้เขาเรียกว่าปรองดองหรือปราบดะกันแน่ ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าปรองดองหรือปราบดะกันแน่ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ